คู่รักตระกูลดังมีบ้านของตัวเองแล้วสวยหรูคุ้มค่าเหนื่อย เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่สร้างครอบครัวอบอุ่นด้วยกันแล้วระหว่างไดไดนฤมาศและบิววรพลน้องชายแก้มบุ๋มซึ่งทั้งคู่มีลูกด้วยกันที่น่ารักพากันทำงานหาเงินจนกระทั่งล่าสุดประสบความสำเร็จอีกขั้นทุ่มเงินซื้อบ้านหรูได้แล้ว โดยหนุ่มบิวโพสต์อินสตาแกรมสวน บี แอล ซี เอช วาย เอ พี โอ เอ็น เผยภาพบ้านหรูหลังใหม่พร้อมข้อความระบุว่า เรามีบ้านแล้ว เราอาจไม่ได้เป็นเหมือนหลายๆ คู่ไทม์ไลน์ชีวิตคู่นับแบบ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่ได้นับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหมือนคู่อื่นๆ เขาพูดให้เข้าใจง่ายๆ คือแต่งงานมีลูกซื้อบ้านสร้างครอบครัว แต่ของผมคือมีลูกสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวและแต่งงานในวันที่พร้อม จริงอยู่ที่ผมมีครอบครัว support แต่ถ้าคนที่รู้และดูกันจริงๆ จะรู้ว่าผมสองคนทำงานหนักมากแค่ไหนอย่ามองตอนสำเร็จให้มองตั้งแต่จุดเริ่มต้น และบ้านหลังนี้สำหรับผมมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของความสำเร็จผมยังมีความกระหาย และความอยากอีกเยอะที่ต้องพุ่งชน ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีจำนวนมาก